สามเหตุผลที่ทำไมต้องมี อี เอฟ นะคะ จริงๆแล้ว อี เอฟ เนี่ยเราได้ยินมานานแล้วอาจารย์หม่อม เข้าใจว่าสัก ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยมีอาจารย์จิตแพทย์คนหนึ่ง เอ่อ เคยบอกอาจารย์ไว้ สมัยนั้นก็ทำงานยังไม่ได้เป็นอาจารย์นะคะ เอ่อ เขาบอกบอกว่า อีก ยี่สิบ ปีนะคะ อี เอฟ เด็กจะมีปัญหานะคะ อันนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปีพอดีแล้วนะคะ <laughs> ซึ่งเราก็จะเห็นว่า เอ่อ มัน มันเริ่มมีปัญหาจริงๆนะคะ นั้นจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ในการรู้จักมันเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องที่รู้จักมานานแล้วนะคะ อี เอฟ เนี่ยนะคะ เอ่อ อาจารย์ขอสรุป สาม เหตุผลที่จะต้องมาพวกเรานะคะ ในฐานะที่เป็นคนสร้างคนเนาะ เป็นอาชีพที่ อ่า สำคัญมากๆเลยของ ประเทศชาตินะคะ ปัจจุบันนี้มีเหตุการณ์เข้ามาเนาะ อ่า ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์สำคัญตอนนี้ที่เราเผชิญอยู่คือสถานการณ์โควิดเนาะ ถามนิดนึงว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยใครที่จะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้เราจะเห็นข่าวเนาะอาจารย์หม่อมในการที่บางคนก็ก้าวข้ามสถานการณ์นี้ไปไม่ได้ บางคนก็ฆ่าตัวตาย บางคนก็ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ คิด คิดว่าส่วนไหนที่สำคัญในการที่จะก้าวข้ามผ่านไปคะในวิถีโลกปัจจุบันที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พิมพ์ พิมพ์มาได้เลยนะคะ คน คนที่มีความคิดยืดหยุ่นนะคะ เออ เรียนรู้ในการปรับตัว ใช่ อ่า จริงๆตรงนี้เนี่ยเราพูดกันก็ดูเหมือนง่ายมากเลยนะคะ เรื่องของ อุ๊ย คุณต้องปรับตัวให้ได้สิ คุณต้องมีความยืดหยุ่นสินะคะ แต่ตรงนี้เนี่ย อ่า เราสามารถมาฝึกตอนโต อ่า เลยทีเดียวได้ไหม คิดว่าได้ไหมคะ ก็อาจจะลำบากเนาะ แล้วแต่จริงๆก็ฝึกได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วเรื่องของ Executive Function พวกนี้เนี่ย เอ่อ ไม่ได้ฝึกเฉพาะช่วงวัยใดวัยหนึ่ง หรือว่าอะไรนะคะ ต้องมีการพัฒนาตลอดช่วงวัยนะคะ แต่วัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะ ยุคดิจิทัลด้วยทำให้วิถีของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ เอ่อ ปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กก็เปลี่ยนเนาะ พวกเราที่มาอบรมเนี่ยอาจจะมีหลายเจนเนาะอาจารย์หม่อม ทั้งเจน เจน X หมายเจน เจน Y ใช่ไหมคะ เจน Z ใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องแบบหลายวัยหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลักษณะต่างๆของ คนแต่ละวัยก็คงจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนนั้นเวลาเราเป็นคุณครูเรามักจะได้ยินคำว่าอะไรนะ เด็กสมัยนี้ไม่เหมือนกับเราสมัยก่อน ซึ่งอันนี้ไม่เหมือนกันแน่นอน ต้องยอมรับว่าไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะว่าเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเข้ามา การเรียนรู้ก็เปลี่ยนเนาะ การเรียนรู้ เด็กปัจจุบันเนี่ยคงจะไม่ได้ตั้งสมาธิ มากๆเหมือนเด็กสมัยก่อนและสามารถทำงานได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ฟังอาจารย์เลคเชอร์ไปด้วย ตอบไลน์เพื่อนไปด้วย ในขณะที่ concentrate เขาก็ยังมีอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นลักษณะสไตล์เขาเรียกว่า learning style หรือว่าลักษณะของการเรียนรู้ของเด็กเนี่ย ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปด้วย ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เวลาเรานั่งเรียนกับคุณครูนี่เป็นไงคะ เราก็ต้องแบบจดจ่อ ห้าสิบ นาทีนี้ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เด็กสามารถที่จะเขาเรียกว่ากรุ๊ปความสนใจของตัวเอง โดยที่ยังคงไว้ซึ่งสมาธิในการสนใจหลักได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนเด็กๆนะคะ ที่โตขึ้นมาหน่อยไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือวัยรุ่นเราก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างในขณะเดียวกันเขาก็ฟังเราอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรารู้ลักษณะ learning style หรือว่าการเรียนรู้ของเด็กๆปัจจุบันนี้เราก็จะเข้าใจในตัวเขามากขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือทักษะต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะ คราวนี้เรามาดูซิว่า เด็กๆในประเทศไทยเราเนี่ยตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ อาจารย์เปลี่ยนยังไงเนาะ <laughs> โอเค นี้จริงๆแล้วข้อมูลตรงนี้เนี่ยผู้เข้าอบรมบางท่านก็อาจจะ รู้แล้วก็มีข้อมูลมากกว่าอาจารย์เนาะ โดยเฉพาะท่านกุมารแพทย์นะ เบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เบอร์สวยนะ <laughs> ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นฤกษ์ดีนะอาจารย์หม่อมคอร์สเรามีคนมาสมัคร ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นกุมารแพทย์แสดงว่าน่าสนใจค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ จริงๆแล้ววิกฤตเด็กปฐมวัยนี่แหละค่ะที่ทำให้ พวกเราจริงๆอาจารย์กับอาจารย์หม่อมเนี่ยมีโอกาสได้นั่งในเก้าอี้ที่เป็นระดับวางนโยบายหลายหลายวงพอสมควรนะคะใน ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่า เด็กปฐมวัยเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับเขาโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเลี้ยงดูหรือการสร้างพัฒนาการให้มันฟิตกับเด็กกลุ่มนี้ที่จะไปดูแลพวกเราเนาะเดี๋ยวอีกประมาณ สิบกว่าปีเราก็จะเป็นผู้สูงอายุคือเพิ่มประชากรผู้สูงอายุด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เด็กก็จะต้องเก่งมากๆเลยเผลอๆจะต้องเก่งกว่ารุ่นพวกเราด้วยซ้ำไปในการที่จะ ดูแลผู้สูงอายุที่มีมากขึ้นในเด็กหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พวกเรากังวลใจอีกทั้งนะคะ เรื่องของวิกฤตพัฒนาการนะคะ จริงๆแล้วเด็กของเขาเนี่ยเกิดมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอาจารย์หม่อมก็มีพัฒนาการที่ดีที่ปกตินะเวลาแรกเกิดก็มีค่าเขาเรียกว่าอะไรต่างๆก็โอเคนะคะแต่สองปีผ่านไปเกิดอะไรขึ้นนะคะ พบว่าประมาณสัก เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีพัฒนาการล่าช้านะคะโดยเฉพาะเรื่องของภาษา ตรงนี้คิดท่านคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดจากอะไรคะตัวเด็กเองหรือว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อม
มันน่าจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะอย่างที่อาจารย์ลินบอกเนอะว่าเขาเกิดของเขามาก็ดีๆเนอะเขาเกิดของเขามาก็
อ่าน่าจะเกิดจากสิ่ง ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่า
สามารถที่จะ พัฒนาการปกติ
ใช่
ว่ากันอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
พอผ่านไปสองปีเป็นยังไงคะ
เอ่อเด็กก็มีพัฒนาการล่าช้าทั้งทั้งสี่ห้าด้านเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าด้านที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ยคือเรื่องภาษา
อืม
เอ่อเคยเห็นไหมคะที่พ่อแม่เนี่ยเอาแท็บเล็ตหรือ iPad ให้ลูกดูในเอ่อเขาเรียกรถเข็นเนาะเวลาเราไปเดินตามห้างเนี่ยก็จะเห็นว่าพ่อแม่บางคนก็เลี้ยงด้วยเทคโนโลยีนะคะงั้นสิ่งแวดล้อมและการเลี้ยงดูแน่นอนที่ทำให้เกิดพัฒนาการล่าช้าตรงนี้
ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งด้วยในขณะเดียวกันเราก็คาดหวังให้เด็กกลุ่มนี้ที่โตไปเนี่ยจะดูแลผู้สูงอายุคือพวกเราเนาะเอ่อต่อไปอย่างดีซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ อี เอฟ เนี่ยก็เริ่มเข้ามาทำยังไงจะให้สมองของเด็กสามารถที่ มีการบริหารจัดการต่างๆได้ดีเพื่อที่จะดูแล มนุษย์ด้วยกันเองหรือโลกใบนี้นะคะ
เอ๊ะอาจารย์ลินคะเอ่อครูหม่อมจำได้ว่าเคยอ่านอ่านคือติดตามนะคะพัฒนาการเด็กมาตลอดทุกปี
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่เนี่ยเลขเลขเด็ดเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะต่ำกว่าวัย
<laughs>
สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีเลย์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนั้นมันคือประมาณ
ค่ะก็
สี่ถึงห้า ขวบ
ใช่ค่ะอ่าประมาณสอง
อืม
สองปีแรกเนี่ยประมาณสักสิบแปดกว่าๆสิบเก้า ตีสักยี่สิบละกันเนาะอ่าพอเลี้ยงไปเรื่อยๆจนถึง ห้าถึงหก ขวบเนี่ยตามไปอีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ล่าสุดปีห้าเจ็ดอาจารย์จำจำตัวเลขได้ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเยอะไหมคะเด็ก อ่าสิบคนเดินมาสามคนเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านภาษาเนี่ยล่าช้าในบางด้านเลยด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาเพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าพัฒนาการด้านภาษาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสามารถทางเชาวน์ปัญญาเนาะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่เวลาที่เราสำรวจเชาวน์ปัญญาของเด็กไทยแล้วเนี่ยเป็นไงคะก็ยังสู้กับชาวโลกไม่ได้นะคะชาวโลกเขาคาดหวังว่าค่าเฉลี่ยของเชาวน์ปัญญาน่าจะสักหนึ่งร้อยเนาะแต่บ้านเราเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆก็ดีขึ้นมานิดนึงล่าสุดเนี่ยก็ประมาณแตะแตะเกือบร้อยแล้วประมาณเก้าสิบแปดนะคะซึ่งเห็นไหมคะว่าในเรื่องของภาษาเรื่องของพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องของเชาวน์ปัญญาทั้งนั้นนอกจากเชาวน์ปัญญาแล้วมันก็มีเรื่องเชาวน์อารมณ์ด้วยก็เป็นทั้งลักษณะของ พัฒนาการด้านอารมณ์สังคมซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยภาษาเนาะการจะไปขอเพื่อนเล่นการที่จะ มีสังคมเนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถทางด้านภาษาด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของเด็กนะคะ ว่าทำไมจะต้องมาเรียนเรื่องของ อี เอฟ นะคะค่ะ เหตุผลที่สองก็คือในเรื่องของ เมื่อกี้ อาจารย์ลินพูดแล้วในเรื่องของผู้สูงอายุจะเยอะขึ้น ปีหน้าเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วนะอาจารย์หม่อมรู้ไหม
เนี่ย เมื่อก่อนค่ะ เราก็จะมองว่า
<laughs>
มันเป็นเรื่องไกลตัว
ไกลตัวใช่
นะคะแต่คือพออ่านไปเรื่อยๆนะคะ
ไกลตัว
ก็บอกว่าอีก ยี่สิบ ปี อีกยี่สิบ
อืม
ปีเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมี เอ่อ วัย วัยทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้ว
ถูกต้อง
นะคะ ตอนแรกเราก็อ่านก็แบบ เอ้ย เออ อีก ยี่สิบ ปีเราก็เป็นวัยทำงานที่มีประสิทธิภาพนะ อ่านไปอ่านมาก็เลยแบบ
อืม
เอ้ย เดี๋ยว อีก ยี่สิบ ปีเรากำลังตัวเราเองกำลังจะเป็นผู้สูงอายุ
ใช
<chuckles> เราไม่ได้เป็นวัยทำงาน
่ เราจะทำ <chuckles>
ก็เลยแบบเอ้ย มันใกล้ตัวนะคะว่าอีก ยี่สิบ ปี ไม่ใช่ว่าเป็นการอ่านว่า เอ้ย เดี๋ยวจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เราเนี่ยแหละ กำลังจะไปเป็นผู้สูงอายุ
โอเค
นะคะ เพราะฉะนั้นเราเรา
แต่ แต่ปีหน้าเรายังไม่ได้เป็นคนเพิ่มสถิตินะคะ
ยังค่ะ ยัง
อย่าง อย่างนะคะแต่
<chuckles>
อ่า ประมาณอีกสัก ปีเจ็ดเก้านะคะ อีกกี่ปีนะคะ ปีสองพันห้าร้อย
สิบเก้าปี
ประมาณสิบ สิบกว่าปี สิบหกปีนะคะ
สิบหกเหรอคะ <chuckles>
ก็อันนี้เนี่ยก็จะวิกฤตเลย ผู้สูงอายุจะมีมากถึง
วิกฤต
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของประชากรเลยทีเดียว
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ในเมื่อเด็กเกิดน้อยลงใช่ไหมอาจารย์หม่อม เด็กเกิดน้อยลงแต่ผู้สูงอายุมากขึ้น อัตราส่วนในการดูแลผู้สูงอายุก็เด็ก ที่นี่แหละที่เรากำลังดูแลกันเด็กปฐมวัยเนี่ยต้องแบกภาระตรงนี้นะคะ
อืม อือฮึ
ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงพอสมควร ปีหน้าจะประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเก้า กว่าๆ อาจารย์ตีซะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ นั้นเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยออกมาทำงานกันมากขึ้นนะคะ คราวนี้สัดส่วนของการดูแล เด็กกับผู้สูงอายุนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้า คนต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนเนาะ เราจะเห็นว่ารุ่นเรา ยังมีพี่น้องเยอะอยู่เนาะ อย่างอาจารย์ลินเนี่ยมีพี่น้องสามคนนะคะ มีพ่อแม่สองคนก็โอเคแชร์แชร์กัน อาจารย์หม่อมมีพี่น้องกี่คนนะคะ
มี ห้า คนค่ะ
มีห้าคน ดูแลพ่อแม่สองคนก็ยังแบบผลัดกันดูได้เนาะ
โอ้ยแย่ง แย่งกันพ่อแม่มีน้อย
แย่งกัน
<chuckles> ต้องแย่งกันดูแล
<laughs> น้อย ใช่ค่ะแต่นะคะอีกสิบกว่าปีข้างหน้าประมาณปี
<chuckles>
เจ็ดสอง เจ็ดสาม เนี่ย อัตราส่วนจะเหลือ สองต่อหนึ่ง ค่ะ อาจารย์หม่อม สองจุดห้า
โอ้โฮ
ต่อหนึ่ง ผู้ใหญ่ในวัยแรงงานสองคน ดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคน อย่าง อย่าง อย่างลูกสาวอาจารย์มีลูกสาวเนาะ ตอนนี้สิบขวบแล้วเนี่ย อีกประมาณสักสิบกว่าปีข้างหน้า ลูกสาวอาจารย์จะต้องมาดูแลทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ต้องแบกภาระมากๆเลย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเด็กเราไม่ดีพอเป็นไงคะ
คืออาจารย์ลินชอบมากเลยนะคะ อาจารย์ลินเปรียบเทียบได้ชัดเจน เอาแบบไม่ต้องสู่สังคมกว้าง เอากลับแค่ภายในครอบครัวเรานะคะ
ใช่
ครอบครัวอาจารย์ลินนะคะ แม่ก็คือตัวอาจารย์ลินเองนะคะแล้วก็คุณเดย์
ค่ะ
คุณเดย์คือสามี
คุณเอคุณพ่อค่ะ
ดีนะอาจารย์ลินมีสามีแค่คนเดียว ไม่งั้นลูกอาจารย์ลินนะ ต้องดูแลแบบเยอะเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่สองคน ลูกหนึ่งคน เอาแค่ภายในครัวเรือน
แต่อย่าพึ่งค่ะอาจารย์หม่อม อ่า อาจารย์ลินมีน้องสาวสองคน โสดค่ะ ไม่แต่งงาน
อือหือ
อีก ยี่สิบ กว่าปีหรือ สิบ กว่าปีข้างหน้า น้องสาวสองคนนี้ก็จะเป็นผู้สูงอายุเหมือนกัน
นี่แหละค่ะ
เท่ากับว่าน้องพิมพ์หรือลูกสาวอาจารย์จะต้องดูแลผู้สูงอายุถึง
อือหือ
สี่ คน
สี่คน
สี่ คนซึ่งตรงนี้
นะคะ
อ่า เป็นอัตราส่วนที่น่าตกใจมากๆเลยค่ะ
ต้อง ต้อง ต้องวางแผนกันดีๆ
ใช่ค่ะ
ต้องวางแผนกันดีๆนะคะ ว่าเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาแน่นอนว่าไม่ใช่แค่มี เอ่อ ภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะ แค่ภายในบ้านของตัวเอง เพราะว่าที่เราบอกว่าเราต้องเตรียมความพร้อมให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ
ใช่ค่ะ
เตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆสู่โลกกว้าง สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่แหละค่ะ ทำไมเราถึงต้องเตรียมเขา เพราะเขาต้องมีภาระออกมาเป็นพล
อืม
ไม่ใช่แค่พลเมือง ต้องเป็นพลโลกแล้วตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ อี เอฟ สำคัญมาก หากว่า อ่ะ ในครัวเรือนเนาะ
ใช่ค่ะ
เด็กคนหนึ่งดูแลคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่น้องของพ่อแม่
ค่ะ
แต่หากว่าเด็กคนนี้ไม่มีความพร้อมนะคะ กลายเป็นเด็กที่พัฒนาการไม่สมวัย
ไม่สมวัย โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์สังคมเนาะ
มี อืม
การดูแลผู้สูงอายุ่
ใช
เหนื่อยมากนะอาจารย์ห่ม่อม
ใช
เพราะว่าผู้สูงอายุก็จะมีพัฒนาการด้านอารมณ์สังคมเนี่ยเป็นไงคะ
อืม
เปลี่ยนแปลงไปนะ ใช่ไหม
อืม
หงุดหงิดง่าย เอา คือเลี้ยงยากอะ พูดง่ายๆ แล้วคิดดูแล้วกันว่าเด็กในศตวรรษที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เนาะ นี่เราพูดถึงเรื่องของคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะต้องมีทักษะอะไร อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกเขาก็วางไว้อยู่แล้วนะคะว่าควรจะมีทักษะอะไรบ้างที่จะต้อง อ่า ดูแลพลโลกทั้งหลายนะคะ
อือหือ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเด็กจะต้องมี
เมื่อเมื่อสักครู่อ่าน
มากๆเลย
อ่านที่ตอบกันเข้ามา
ค่ะ
นะคะว่า เอ๊ะ new normal หรือว่า new normal นี่คือเป็น
วิ- วิถีใหม่
เป็นอะไรที่เราต้องเจอ new normal เรื่อยๆ ณจากนี้ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะงั้นเด็กคนหนึ่งเนี่ยจะต้อง
นะคะ
อ่า ไม่รู้นะ อาจารย์คิดว่าในอีก ยี่สิบ ปีที่เขาจะเป็นผู้ใหญ่นะ เด็กปฐมวัยปัจจุบันเนาะ เขาจะต้อง เขาเรียกว่าล้มเหลวเป็นลุกเป็น ล้มเหลวเป็นลุกเป็นนะคะ ที่ผ่านมาโควิดเนี่ยใครจะมาคิดว่า อ่า จะเกิดโรคระบาดเนาะ เวลาที่เราคิดเราก็คิดสึนามิภัยพิบัติอะไรต่างๆ ใครจะคิดว่าอยู่ๆโรคระบาด ซึ่งเทคโนโลยีเราไปไกลมากๆเลย แต่ อ่า ก็มีการเกิดโรคระบาด
อือหือ
นั้นจะเห็นว่าคนที่ ล้มไม่เป็นเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ ก็จะเห็นตามข่าวทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยทำยังไงเราจะเลี้ยงเด็กปัจจุบันนี้นะคะ อ่า ใครเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องให้เด็กล้มเป็นแล้วก็ลุกเป็นนะคะ เพราะว่า อ่า ใครที่ลุกได้เร็วก็จะทำให้เขาเรียกว่าเดินไปต่อได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อ่า กลับไปถามตัวเราเองนะคะ เชื่อว่าผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยคงจะมี คงจะมีลูกเนาะ บางคนก็มีลูกเมื่อกี้เห็นหน้าเด็กด้วยแวบๆนะ ประมาณสัก แปดเก้า ขวบมั้ง ถ้าอาจารย์เดาอายุไม่ผิดนะคะ ก็ทำยังไงเด็กเนี่ยจะต้องล้มเป็นแล้วก็ลุกเป็นด้วยนะคะ ตรงนี้ทักษะในเรื่องของสมองส่วน อี เอฟ เนี่ยสำคัญมากๆเลยในการที่จะพัฒนาเด็กกลุ่มนี้ จะเห็นว่าในเรื่องของพัฒนาการทางด้านอารมณ์สังคมและจิตใจเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งนั้นเลยนะคะ
อือฮึ
นี้ในเรื่องของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่เขาวางไว้เนาะ ที่เขาพูดกันเยอะๆเนี่ยทุกคนคงรู้ไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องการสื่อสารเนาะ เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลย ปัจจุบันเนี่ยเด็กเราสื่อสารกับพ่อแม่ยังไง ดีหรือยัง หรืออยู่แต่หน้าจอตลอดเนาะอาจารย์หม่อม จริงๆแล้วผลการวิจัยก็บอกว่าเด็กเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่หน้าจอเนี่ยมากกว่า สอง ชั่วโมงต่อวัน เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ
เยอะเยอะมาก งั้นทำให้เรื่องของภาษาและการสื่อสารมีปัญหา
อาจารย์ลินอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ครูหม่อมที่บอกเยอะเทียบจากอะไร เทียบอย่างนี้ค่ะว่า สองชั่วโมงที่เขาอยู่กับหน้าจอ
จอ
นั่นแปลว่า สองชั่วโมงที่เขาไม่ได้อยู่กับผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
อืม ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์
ใช่ มนุษย์
อืม
จริงๆแล้วตามหลักพัฒนาการนะคะ อ่า พอ พอดีอาจารย์สอนเรื่องพัฒนาการด้วยนะ ก็ อ่า มนุษย์เนี่ยจะถูกกระตุ้นด้วยมนุษย์เองเนี่ยดีที่สุด โอเค ในเรื่องของสิ่งของหรือของเล่นเนี่ยเป็นมีเดีย เป็นสื่อกลางเท่านั้นเองในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ยังสำคัญอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเด็กเนี่ยไงคะ ในเมื่ออยู่กับเทคโนโลยี เพราะเทคโนโลยีมันเข้ามาเนาะ แล้วพ่อแม่เนี่ย เออ บางครอบครัวก็ให้ผู้สูงอายุเลี้ยงนะ ก็อยู่ในวัยที่อาจจะไม่ได้มีแรงในการที่จะตามเด็กเนี่ยค่ะ ก็ปล่อยให้อยู่กับมือถือหรืออะไรมากๆเลย งั้นทักษะการสื่อสาร
ใช่
ก็ดูแย่ลงนะคะ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
มีคอมเมนต์มานะคะว่าไม่ชอบให้เด็กเรียนออนไลน์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบ
ต้องบอกก่อนว่าไม่ชอบนี่คือความรู้สึก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มี มี เอ่อ คอมเมนต์มาว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้พัฒนาการนะคะ เอ่อ ช้ากว่าวัย ไม่สมวัย
อืม ไม่
นะคะ และเราก็พูดถึง new normal
ค่ะ
เวลาที่เราบอกว่า new normal กำลังจะบอกว่าการเรียนออนไลน์นะคะ เราก็เป็นรุ่นแรกๆนะคะ ที่เราเริ่มเรียนออนไลน์
ค่ะ
อ่า เอ่อ เราไม่ชอบให้เด็กเรียน แต่บอกไว้เลยว่ามาแน่นอน และเราต้องใช้ อี เอฟ เนี่ยแหละค่ะ ต้องบอกว่าเรียนออนไลน์นะคะ พวก การศึกษา พวก พวกเราเองนะคะ นักการศึกษาปฐมวัย ก็ต้องใช้ อี เอฟ เนี่ยแหละในการยืดหยุ่นออกแบบยังไงให้ตรงกับพัฒนาการเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ
สื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ยังไง ให้มีความ เอ่อ เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ร่วมมือกันนะคะ เราผู้ใหญ่เองต้องบริหาร อี เอฟ มาก และสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญมากก็คือว่าเราต้องสอนให้ลูกของเราเด็ก เจเนอเรชัน ต่อไปเนี่ยใน New Normal นะคะ หากว่าเขามี อี เอฟ ที่ดี การเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ใช่ปัญหา เพราะ เพราะเราจะถูกออกแบบมาอย่างดีละ หาวิธีการออกแบบก่อนนะคะ ส่วนการเรียนออนไลน์อยู่ที่เราจะฝึกเขายังไงให้เขารู้จักสับเปลี่ยนยืดหยุ่นไม่ติดนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีลักษณะเหมือนที่เมื่อก่อนนะคะ พวกครูปฐมวัยเวลานั่งประชุมกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบ เอ้ยทำไงอ่ะ อ่านนิทานอยู่เด็กหาว เออ
<chuckles>
เอ้ยทำยังไงอ่ะ อ่านนิทานอยู่แล้วตลาดวาย ประมาณนี้ เราก็ต้องหากระบวนการอย่างไรนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเรา ก็คือเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยที่จะต้องเข้าไปฝึกเขานะคะ ใน New Normal เดี๋ยวในวงการประชุมของอาจารย์ คุณครูปฐมวัย หรือคุณอาจารย์ในชั้นต่างๆ ก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อาจารย์ลิน เอ๊ะเราจะออนไลน์กันยังไง
ค่ะ
ให้เกิด Active ได้ประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอเค ทีนี้อาจารย์ขอสรุปเรื่องของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญที่จะต้องพัฒนาเด็กปฐมวัยเลยแล้วกันนะคะ ด้านที่หนึ่งเรื่องของการทำงานเนาะ เมื่อกี้เนี่ยมีคน มีคน เอ่อ พิมพ์เข้ามาแล้วล่ะว่าเกมที่เราเล่นเมื่อกี้เนี่ยฝึกในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของสมาธิแล้วก็การจด เขาเรียกจดจ่อด้วย มันก็เป็นทักษะพื้นฐานเนาะในการที่จะเรียนรู้ได้นะคะ การทำงานเนี่ยก็จะต้องปรับตัวได้ถูกไหมคะ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดเนี่ยนะ เอ่อ จะเห็นว่าหลายกิจการก็ปิดตัวไปนะคะ การปิดตัวไปแล้วยังอยู่ได้โดย เอ่อ รอดน่ะนะคะ ใครร่วงหรือใครรอดเนี่ยนะคะ จะบอกได้เลยว่า เอ่อ ทักษะการเรียนรู้ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะเกิดขึ้นแน่นอน รุ่นลูกอาจารย์ลินเนี่ยนะ จะบอกให้ว่าจะต้องเจอวิกฤตแบบนี้ในโลกผันผวนเนี่ยเยอะมากเลย จะต้องล้มเหลวเป็น ลุกเป็น ล้มเหลวเป็น ลุกเป็นแบบนี้นะคะ การล้มแล้วก็ลุกบ่อยๆเนี่ยก็เหมือนเด็กเนาะ เวลาที่เราเห็นเด็กวิ่งเล่นใช่ไหมคะ อ่า เด็กที่ล้มบ่อยๆเนี่ย พอล้มครั้งต่อๆไปก็จะไม่เจ็บแล้ว เราก็จะลุกขึ้นได้เร็ว อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นั้นทักษะการปรับตัว ทักษะการเป็นผู้นำนะคะ จะเห็นว่าเด็กสมัยนี้ก็ชอบในการที่จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าเจ้าของกิจการเนาะ มีความเป็น อ่า entrepreneur ใช่ไหมอ่าก็ชอบที่จะเป็นผู้นำหรือเป็นนายตัวเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นทักษะอันหนึ่งเรื่องของการทำงาน ทักษะที่สองค่ะเรื่องของการเรียนรู้นะคะ อันนี้สำคัญก็จะต้องมีการชี้นำตัวเองเป็นนะคะ หมายความว่า directed ตัวเองเป็นนะคะ ก็จะเห็นว่าในคุณสมบัติพวกนี้ก็จะซ่อนอยู่ในทักษะของ อี เอฟ นี่แหละนะคะ ซึ่งซึ่งจะต้องสอนตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ค้นหาความต้องการของตัวเองเป็นนะเฝ้าตรวจสอบตัวเองเป็น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เหมือนรุ่นพวกเราเนาะอาจารย์หม่อมที่อาจจะมีวิธีการสอนเด็กอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ปัจจุบันบางคนโตแล้วยังไม่รู้เลยมาเป็นอาชีพนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กคนนั้นเขาอยู่กับอาชีพของเขาโดยที่รู้ความต้องการของตัวเองตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าต้องการอะไรแล้วทำอะไรได้ดีแล้วอยู่กับมันเนี่ยมันก็จะทำให้ถ้าตามหลักจิตวิทยาเชิงบวกเขาเรียกว่า flow ก็คือการลื่นไหลนะคะ ดื่มด่ำไปกับมันในงานที่ทำนะจะเห็นว่าบางคนเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่อยู่ในอาชีพที่สามารถ flow ได้ทุกวันของการมาทำงานเป็นอะไรที่ มีความสุขนะคะ อันสุดท้ายเลยทักษะที่จำเป็นมากๆเรื่องของศีลธรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ สมอง อี เอฟ ด้วยเหมือนกันในเรื่องของการคิด high high เขาเรียกการคิดชั้นสูงอะค่ะนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทักษะการคิดไตร่ตรองมีวิจารณญาณใช่ไหมคะ ในมันเกี่ยวข้องกับเรื่องพัฒนาการด้านคุณธรรม มากๆเลยนะคะนั้นทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเด็กก็จะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นด้วยเนาะ การทำงานเป็นทีมอะไรพวกนี้เป็นทักษะจำเป็นนะคะ นั้นจะเห็นว่า ไม่ง่ายเลยนะคะ ที่ครูปฐมวัยอย่างเราเนี่ยจะปูพื้นฐานตั้งแต่เด็กๆนะเหมือนเราสร้างบ้านเนาะอาจารย์หม่อมเวลาสร้างบ้านฐานมันดีนี่เป็นยังไงคะ
แข็งแร
แข็งแรงสองขวบปีแรกนี่สำคัญ
งค่ะ สำคัญ
มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ใครเป็นครูเด็กปฐมวัยหรือเป็นวัยที่รับเลี้ยงเด็กอะค่ะ จงภูมิใจว่าเอ้ยเราเรามีส่วนในการที่จะสร้างฐานให้มันมั่นคงหรือเปล่านะคะ โอเคนั้นอาจารย์ลินขอสรุปอย่างนี้เนาะสามเหตุผลสำคัญค่ะอาจารย์หม่อม อันที่หนึ่ง นะคะ คิดว่าผู้ผู้ฟังจำได้แล้วแหละอันที่หนึ่งในเรื่องของ วิกฤตเด็กปฐมวัยเนาะเรื่องของตัวเด็กเองเรื่องของพัฒนาการ อันที่สองในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุและอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของทักษะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามอย่างที่เราจำเป็นที่จะต้องมามาเรียนรู้กันว่าจะพัฒนาเด็กตรงนี้ยังไงค่ะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์รินมากนะคะ